สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเรารายการทอมพาเที่ยววันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดกาญจนบุรีและกาญจนบุรีแห่งนี้เนี่ยมีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายมีทั้งประวัติศาสตร์ธรรมชาติโอ้ยเยอะไปหมดเลยแล้วก็ข้างหลังของเราเนี่ยก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะเป็นสะพานที่ ยอดฮิตเลยแล้วก็นิยมมากสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะคะเราก็ไปชมความสวยงามกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างที่โม้ไว้หรือเปล่า ไป ถ้าเกิดเรามาที่นี่จังหวัดกาญจนบุรีเราต้องมาดูสิ่งนี้ค่ะก็มีการพูดถึงนะคะว่าเปรียบหนึ่งชีวิตของเชลยศึกคือหนึ่งไม้หมอนของทางรถไฟแห่งนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งมีเชลยศึกในยุคสงครามโลกครั้งที่สองเสียชีวิตไปเนี่ยนับหมื่นรายเลยทีเดียวสถานที่แห่งนี้นั้นทุกวันนี้กลายเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวนิยม และจากการสร้างภาพยนตร์หลายเรื่องหนังสือหลายเล่มทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกค่ะ
นักท่องเที่ยวนะฮะมาที่จังหวัดกาญจนบุรีของเราเนี่ยเยอะมากต่อปีเนี่ยขั้นต่ำก็ประมาณ หกแสน คนวัยรุ่นก็ให้ความสนใจนะครับอย่างที่เราจะเห็นอย่างเป็นเด็กนักเรียนหรืออะไรเงี้ยนะฮะเป็นกลุ่มทัศนศึกษาเข้ามาศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสมัยสงครามโลกครั้งที่สองว่าเกิดยังไงอะไรยังไงนะครับ
สะพานข้ามแม่น้ำแควตั้งอยู่ในตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีตรงไปเรื่อยๆก็จะผ่านสถานีรถไฟอยู่ก่อนสี่แยกแก่นเซียนให้เลี้ยวซ้ายแล้วก็จะมีป้ายบอกตลอดเส้นทางค่ะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้นะคะก็จะมีแม่น้ำสายสำคัญทางประวัติศาสตร์นั่นก็คือแม่น้ำแควนั่นเองซึ่งแม่น้ำแควเนี่ยรอบข้างก็จะมีสถานที่ที่สำคัญและมีความสวยงามทางธรรมชาติมากมายกันเลยทีเดียวซึ่งถ้าเราไม่ได้ไปนั้นก็ถือว่าเรามาไม่ถึงนะคะงั้นไปกันเลยดีกว่าไป จุดขึ้นเรือหางยาวชมแม่น้ำแควน้อยอยู่บริเวณเชิงสะพานข้ามแม่น้ำแควทางด้านเหนือมีเรือหางยาวนั่งได้ไม่เกินหกคนค่ะ จอดบริการอยู่เป็นจำนวนมากตลอดทั้งวันโดยจัดเป็นโปรแกรมทัวร์ในเส้นทางสะพานข้ามแม่น้ำแคว พิพิธภัณฑ์สงคราม วัดใต้ สุสานช่องไก่ แต่จุดหมายที่เราจะไปนั้น เราเลือกที่จะพาท่านผู้ชมแวะจอดที่พิพิธภัณฑ์สงครามโลกอักษรเชลยศึกค่ะ เพราะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยข้างในมีภาพเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกับสะพานแม่น้ำแควและสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ ถ้าหากท่านผู้ชมมีเวลาพอก็สามารถที่จะแวะจอดได้ทุกที่เลยนะคะ บอกข้อระวังการขึ้นเรือหน่อยได้ไหมพี่ว่าควรจะ เตรียมตัวยังไงเพื่อให้แบบปลอดภัยอะพี่
ถ้าเวลาเรือวิ่งไม่ให้เอามือลาน้ำนะครับ
อ๋อไม่ให้วิ่งไม่ให้เอามือราน้ำ
เพราะอันตราย
อ๋ออันตราย มาเที่ยวกันได้เลยสบายชิวๆ และตอนนี้เราก็ถึงพิพิธภัณฑ์วัดใต้สุกันแล้วนะคะ หรือพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหมพี่ โอเคเราก็จะลงไปชมกันข้างล่างเลยว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจปะไปกันเลย พิพิธภัณฑ์อักษะเชลยศึก หรือเจ็ด War Museum ซึ่งเป็นตัวย่อของ Japan England อเมริกา ออสเตรเลีย ไทยแลนด์ และฮอลแลนด์ ตั้งอยู่ที่บริเวณวัดชัยชุมพล เป็นค่ายเชลยศึกฝ่ายพันธมิตร พิพิธภัณฑ์เป็นกระท่อมไม้รูปตัวยูจำลองแบบจากค่ายเชลยศึกที่ถูกเกณฑ์มาสร้างทางรถไฟมรณะ สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ จะแสดงภาพวาดภาพถ่าย แสดงความเป็นอยู่ของเชลยศึก รวมถึงเอกสารบทความเข้าของเครื่องใช้และยุทโธปกรณ์สงครามต่างๆ ให้อนุชนรุ่นหลังได้รับรู้ถึงความโหดร้ายที่เกิดขึ้นจากสงคราม ค่าเข้าชมเพียง สิบ บาทเท่านั้น เมื่อสักครู่นี้เราก็เหมือนย้อนยุคไปในสงครามโลกครั้งที่สองกันเลยทีเดียวท่านผู้ชม เราได้ทั้งบรรยากาศความรู้และแถมยังได้เจอภาพของจริง คุ้มสุดๆ งั้นเราไปต่อกันอีกไฮไลท์หนึ่งดีกว่าปะตามกันไปเลยปะ ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาช้อปปิ้งที่ตลาดอัญมณีชื่อดังก็คือตลาดพลอยของกาญจนบุรีนั่นเองนะคะ ซึ่งช้อปปิ้งได้ง่ายมากราคานี่สบายกระเป๋าเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยเพิ่งตกใจนะคือมันถูกจริงๆ ก็เลยอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมนะคะ เดินทางใกล้ๆเลยก็คือสมมุติว่าเรามาสะพานข้ามแม่น้ำแควไปล่องเรือเสร็จแล้วเนี่ยเดินมาช้อปปิ้งดีกว่าก่อนจะกลับไม่งั้นจะเสียดายแย่เลย ไปดีกว่าอย่ารอช้าไปลุย ร้านขายของฝากและอัญมณีอยู่บริเวณเชิงสะพานข้ามแม่น้ำแคว ในตลาดเนี่ยก็จะมีของตกแต่งประดับบ้านของนำโชค เครื่องรางต่างๆ และงานปั้นประดับพลอยชิ้นเล็กๆ จากพม่า แต่ที่เป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยวจำนวนมากคือไพลิน นิล และบุษราคำจากอำเภอบ่อพลอย ใครอยากช้อปปิ้งอัญมณีก็มาช้อปปิ้งได้เลยค่ะ มีสวยๆหลากหลายแบบสำหรับตลาดพลอยตอนแรกดูเผินๆจะรู้สึกว่าเหมือนกันแทบทุกร้าน แต่หากเดินเจาะจงถามทีละร้าน ก็จะรู้ว่าร้านแต่ละร้านเนี่ยจะต่างกันนิดๆหน่อยๆเราก็เลือกตามชอบเลยค่ะ ค่ะไม่ทราบว่าอัญมณีชิ้นไหนที่เหมาะกับวัยรุ่นอย่างพวกหนูมากที่สุดอะคะ
ก็จะเป็นพวกหินสีอะค่ะ เป็นของแบบพวกไหมทองอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีพวกไหมนาคอะไรแล้วก็เป็นหยกเป็นก้อนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือวัยรุ่นนี่ฮิตมากเลยหินสีค่ะ
ใช่ค่ะหินสีฮิตมากเลยค่ะตอนนี้
อัญมณีตัวไหนเนี่ยที่ฮิต แบบนิยมที่จะซื้อไปฝากกลับบ้านในเป็นที่ระลึกของฝากให้ที่บ้านนะคะ
อันนี้คือจะเป็นพวกหัวพลอยหรือเป็นแหวนนะคะ
แหวน
แล้วก็จะเป็นก้อนหินต่างๆหลายแบบค่ะ
สวยเป้าสวยเป้า เป็นไงบ้างคะการเที่ยวกาญจนบุรีครั้งนี้ได้ทั้งความรู้ความสวยงามของธรรมชาติเมืองไทยของเราเนี่ยก็น่าอยู่ไม่แพ้กับที่อื่นเลยนะคะโลกใบนี้เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ถ้าไม่ออกเดินทางก็มีวันค้นพบค่ะ สำหรับรายการทอมพาเที่ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ